สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักครับ ผมสุทธิพงษ์จุนเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี มาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่ง ในรายการผู้ว่าราชการจังหวัดพบประชาชน วันนี้เป็นช่วงของการเข้าสู่ การส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ เพราะว่าขณะนี้เป็นสัปดาห์ท้ายๆ ของเดือนธันวาคมแล้ว ช่วงนี้จังหวัดสระบุรีเรานะครับร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรี จัดงาน อของดีป่าสักสวยนักทานตะวัน งานกาชาดจังหวัดสระบุรี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดนะครับ เราจัดงานระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคมนะครับ ภายในงานก็มีกิจกรรม จำหน่ายสินค้าราคาถูก ของร้านแม่บ้านมหาดไทย ไข่ผู้ว่าฟองละสามบาทนะครับมีให้ซื้อกันไม่อั้นนะครับ ก็เราขอร้องว่าซื้อสักคนละสามสิบฟองนะครับ สามสิบฟองนี่ไม่เกินนะครับบางท่านอาจจะซื้อห้าฟองสิบฟองก็แล้วแต่ท่านนะครับไข่ไก่นี่ผมก็ไปขอจากพี่น้องที่เลี้ยงไก่อยู่นะครับ ก็ไม่มีต้นทุนแล้วครับเรียนตรงๆนะครับแต่ว่าทางเจ้าของฟาร์มเนี่ยเขาบอกว่าขอร้องเถอะขายขายอย่าให้ต่ำกว่าสามบาทนะครับขอให้ขายสักสามบาทนะครับเพราะราคาในท้องตลาดก็ สี่ห้า บาทนะครับ ที่รายหนักๆที่ผม รักใคร่นับถือกันมากก็คือพี่น้องตระกูล ผมเรียกตระกูลไก่นะฮะตระกูลไก่อยู่ที่อำเภอบ้านนา จังหวัดสระบุรีเอ้ยจังหวัดนครนายกครับอำเภอบ้านนาผมเคยเป็นผู้ว่าเก่าที่นั่น ก็มีเฮียมงคล นะครับเฮียมงคลเฮียเคว้งซอสุนิสา ซออุ้ยจงเจริญนะครับ เป็นพี่น้องกันทั้งหมดนะครับแต่ว่าก็ มีธุรกิจเลี้ยงไก่ไข่ของตัวเอง อีกส่วนก็มีน้ำตาลมีข้าวมีของดีของแต่ละอำเภอนะครับก็รวบรวมกันมาขาย ที่สำคัญก็จะมีกาชาดพาโชคนะครับกาชาดพาโชคก็บัตรใบละยี่สิบบาท มอเตอร์ไซค์ คืนละหนึ่งคันนะครับ เพราะว่าแล้วก็มีตู้เย็นทีวีพัดลม อของต่ำสุดของเราเนี่ยนะครับก็เป็นรางวัลเล็กสุดเนี่ย มาม่าปลากระป๋อง ปลากระป๋องเราคือซีเล็กทูน่านะครับ ไม่ใช่ปลากระป๋องไอ้ประเภทที่ โหลยถ้วยอะไรนะครับเป็นปลากระป๋องอย่างดีซื้อในท้องตลาดก็กระป๋องหนึ่งสิบเจ็ดสิบแปดบาทครับ นะนี่ยี่สิบบาทก็ได้แล้วนะขั้นต่ำ ก็ได้ทำบุญด้วยนะครับได้นั่นด้วยถามว่าทำไมเอามานั่นอย่างนี้ได้เพราะว่า ท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับคุณวันดีจุนเจริญ ภริยาผมเนี่ยเขารู้จักกับเจ้าของบริษัทไทยยูเนียนฟู้ดเซ่น ก็ไปติดต่อขอซื้อมานะครับเขาขายราคากระป๋องละสิบสองบาท เราซื้อมาทั้งสิ้น สามหมื่นกระป๋อง นะครับแต่เขาคิดราคาแค่ สองหมื่น กระป๋อง อีกหมื่นกระป๋องบริจาคให้นะครับ สิบสองบาท สามหมื่นกระป๋องนะครับ สองหมื่นกระป๋องได้ฟรีมาหมื่นกระป๋อง แล้วก็เอามา เป็นรางวัลผมคิดว่ามีคุณค่าแล้วก็พวกเราใช้ประโยชน์ได้นะครับดีกว่าไอ้พวกพลาสติกพลาสติกอะไรพวกนั้นนะครับพวก มัน บางทีมันก็ใช้ประโยชน์ได้น้อยอันนี้ ถ้าไม่ทานเองก็เอาไปใส่บาตรได้เอาไปให้โรงเรียนนะครับเพราะบางคนก็ช่วยอุดหนุนบัตรเยอะนะครับบัตรเยอะ ช่วยอุดหนุนกันคนละเล่มมั่งอะไรมั่งก็ บางทีได้รางวัลปลากระป๋องไปเยอะ เบื่อเบื่อก็ อาจจะ แบ่งไปทำบุญได้นะครับให้ใครก็คนได้รับก็ดีใจครับ แต่ว่ารางวัลใหญ่ทั้งหมดรางวัลย่อยทั้งหมดออกหมดครับทุกคืน แล้วที่สำคัญครับกราบเรียนด้วยความเคารพว่า เราใส่ ตั้งแต่ต้นเลยนะฮะรางวัล ทุกรางวัล ตั้งแต่เราเริ่มเปิดจำหน่ายบัตร ตอนห้าโมงเย็นนะครับ ร้านค้าของถูกก็ห้าโมงเย็นนะครับ รางวัลทุกรางวัลลงอ่างหมดนะครับ ท่านแล้วแต่ดวงครับ คืนแรกที่ผ่านมาคนในจังหวัดสระบุรีเรานี่แหละครับ รู้สึกจะเป็นคนอำเภอเมืองด้วยนะครับ คนอำเภอเมืองสระบุรี ช้อนไป ได้ทั้งตู้เย็นได้ทั้งมอเตอร์ไซค์ ได้ตอนทุ่มหนึ่งอะฮะนะครับเพราะว่าเราไม่มีกักไม่มีกันไม่มี ชะลอนะครับเพราะอยากให้ท่านที่มียี่สิบบาท ซื้อ บริจาคเงินมาซื้อบัตร เพื่อ เอาเงินรายได้ให้กาชาดเนี่ย ตอนเปิดงานห้าโมงเย็นนะครับก็มีโอกาส ได้มอเตอร์ไซค์ทันทีเลยนะครับแล้วแต่ดวงนะครับอันนี้แล้วแต่ดวง ส่วนบัตรใบละร้อยนะครับก็ขายไปนะครับเหมือน หมุนกงล้อเหมือนลอตเตอรี่นะครับรางวัลใหญ่ก็มี วีออส มีวีโก้นะครับเป็นรถยนต์นะครับ สามคันมอเตอร์ไซค์สองคัน นะครับ ใบละร้อยก็ก็ จำหน่ายกันไป ใบตามแผนนะครับ ก็เพราะนั้นก็กราบเรียนเชิญชวนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ ถึงวันที่ยี่สิบสองธันวาคมเท่านั้นนะครับ งานอของดีป่าสักสวยนักทานตะวัน งานกาชาดจังหวัดสระบุรีประจำปีสองห้าห้าหก หมดเขตแค่ยี่สิบสองธันวาคมนะครับ หลังจากนั้นก็ทางคณะข้าราชการนะครับ รวมทั้งอาสาสมัครทั้งหลายก็ต้องไป ช่วยกันอำนวยความสะดวกด้านการจราจรนะครับ เพราะนั้นก็เชิญชวนครับ รีบนะครับห้าโมงเย็น ถึง ประมาณ สี่ห้าทุ่มนะครับ งานกาชาดของจังหวัดสระบุรี รอทานน้ำใจจากพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีนะครับให้ช่วยกันอุดหนุนนิดหน่อยนะครับ ครับ ขออนุญาตมาอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องการกุศลเหมือนกันแล้วก็ <laughs> สอดรับกับเทศกาลปีใหม่นะครับก็คือ ผมเองได้จัดทำสกส หรือว่าบัตรอวยพรปีใหม่ ของจังหวัดสระบุรีขึ้นมานะครับ พิมพ์ทั้งหมดหกแบบนะครับมีรูปหกภาพ หกรูปด้วยกัน เป็นสถานที่สำคัญ น่าสนใจน่าท่องเที่ยว ของจังหวัดสระบุรีเช่นทุ่งทานตะวัน รอยพระพุทธภาพพระพุทธบาทมณฑปพระพุทธบาท ภาพคนยกยอหนองโดนภาพน้ำตก นะครับภาพทุ่งนาที่หนองแซง แล้วก็ น้ำตกมีสองภาพนะครับ ที่แรกสั่งพิมพ์มา อย่างละ ห้าพัน ใบนะครับ ต้นทุนผมสั่งพิมพ์ใบละห้าบาทครับ ก็สีสีสวยงามนะครับเป็นการ์ดอาบมันอย่างดี พร้อมซองนะครับ ต้นทุนใบละห้าบาทสั่งพิมพ์มา หกแบบแบบละ ห้าพัน ใบนะครับ ก็รวมเป็น สามหมื่น ปรากฏว่าวันจันทร์ที่สิบห้านะครับ ผม วันอาทิตย์ที่สิบห้ารับสกสมาจากโรงพิมพ์ วันจันทร์ที่สิบหก หมดเกลี้ยงเลยครับ คนมาซื้อไปหมดนะครับราคาใบละสิบบาท ผมก็โลภมากนะครับโทรไปสั่งพิมพ์เพิ่มอีก สามหมื่น ใบนะครับ วันพุธที่ สิบแปด ตอนบ่ายๆก็สกสก็จะเสร็จ ล็อตที่สองนะครับตอนนี้ก็มียอดจอง รอรับบัตรอยู่เกือบ สองหมื่น ใบแล้วนะครับเพราะนั้นก็จะเหลือประมาณสักหมื่นใบ ก็ เชิญชวนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ ถ้าคิดจะส่งความสุขให้ใครเป็นสกสนะครับ ก็เชิญที่ ศาลากลางจังหวัดหรือที่ว่าการอำเภอไปซื้อสกส ของ จังหวัดสระบุรีเราได้ เหตุที่ผมบอกผมโลภมาก ขอเชิญชวนท่านเพราะกราบเรียนด้วยความเคารพครับ พิมพ์มาใบละห้าบาทขายใบละสิบบาทนะครับแต่ห้าบาทที่ได้กำไรนั้น จะส่งคืน เป็นทุนการศึกษาให้เด็กยากจน ในจังหวัดสระบุรีทั้งหมดเลยนะครับไม่มีเก็บไว้นะครับผม ใช้เงิน เงินเดือนกับเงินเมียพอแล้วครับไม่ไม่ใช้เงิน พวกนี้นะครับ บัตรสกสเนี่ย ใบละห้าบาทตอนนี้ก็เท่ากับเรามีทุนรองลังอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแล้ว เดี๋ยวถ้าขายหมดอีก สามหมื่น ใบ ก็จะได้อีก หนึ่งแสนห้าหมื่น ก็จะได้เงิน สามแสน บาท เป็นทุนการศึกษานะครับ ไม่มีเอาไปเปิดบัญชีไม่มีตั้งกองทุนนะครับผมบอกท่านนายอำเภอของผมสิบสามอำเภอ บอกคุณขายได้กี่ใบ เอาไปเลยใบละห้าบาท <laughs> เอาไปเป็นทุนการศึกษาให้เด็กนะครับในพื้นที่ไปเลือกเอาเองแล้วก็ไปมอบนะครับก็จะช่วยเด็กยากจนนะครับ ครับ กลับมาอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของ การความปลอดภัยด้านท้องถนนนะครับ เราก็มีการประชุมมีการเตรียมการ มีการวางแผนนะครับที่จะดำเนินการเพื่อให้การเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่ เจ็ดวันอันตรายนี่เขาเริ่มตั้งแต่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สองนะครับ ยี่สิบเจ็ดธันวา นะครับถึงสองมกรา เป็นช่วงนี้เขาบอกคนเดินทางเยอะ แล้วคนเมามากนะฮะก็พยายามขอร้องนะครับ ขอร้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับช่วยขอร้อง คนในครอบครัวด้วยนะครับว่ายังไงก็ อยู่กับบ้านดีกว่าครับหรือเมาก็อย่าไปขับง่วงนอนก็อย่าขับรถนะนอนอยู่บ้าน ส่วนเจ้าหน้าที่เราก็จะร่วมกับอาสาสมัครกับ โรงเรียนกับเอกชนนะครับ ตั้งจุดตรวจจุดบริการให้มากที่สุด ผมเองก็ขอร้องท่านท้องถิ่นจังหวัดนะครับ ท่านท้องถิ่นจังหวัดพิเชษนะครับให้ท่านท่านเป็นคนเสาให้นะฮะท่านพิเชษเนี่ย บอกว่าให้ประสานกับทางผู้นำอปทนะครับผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมด ช่วยติดตั้ง ระบบไฟนะไฟสีสวยๆตามจุดคับขันทางแยกถนนหนทางต่างๆนะครับเพื่อให้ไฟสว่างไสวแล้วก็ ให้มันสวยงาม ก็เผื่อหวังว่า คนที่ผ่านไปผ่านมาจะจะได้เกิดความตื่นตัวระวังการขับรถนะครับไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่ ปักขับรถโดยประมาทหรือไม่พร้อมนะครับถ้าเจอจุดตรงไหนนะครับที่บกพร่องก็ช่วยกราบเรียนช่วยแจ้งผมด้วยนะครับกราบขอความกรุณา ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนิดนึงนะครับ อีกงานหนึ่งซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของผมนะครับ คือการรื้อฟื้น ส่งเสริม การท่องเที่ยว ทางรถไฟ เพื่อชมทุ่งทานตะวัน ที่แสนจะงดงามของจังหวัดสระบุรีเราบริเวณอำเภอแก่งคอยนะครับ ที่สถานีตำบลหินซ้อน แล้วก็ชมความงามของเขื่อนป่าสัก ชลสิทธิ์เหนือผืนน้ำเลยนะครับ วันเสาร์ที่สิบสี่อาทิตย์ที่สิบห้า สองขบวนแรก นำพานักท่องเที่ยวจำนวนมากจากหัวลำโพงมาแล้ว ผมเองก็นั่งขบวนปฐมฤกษ์มาด้วยรถไฟเขาให้นั่งฟรีครับ ก็จัดกิจกรรมสนุกสนานเชิญสื่อมวลชน ทั้งในจังหวัดและก็ที่กรุงเทพขึ้นรถไฟมากับเรานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะกราบเรียนครับว่า เรามีของดีมากครับสระบุรี แต่การประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้มาท่องเที่ยวเนี่ย ต้องขยับเขยื้อนให้อย่างเต็มที่นะครับ ผมเองก็ทำอย่างเต็มกำลังครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย จังหวัดสระบุรีจะดัง โด่งดังเป็นที่สนใจของคนทั่วไปก็ กราบขออภัยพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีด้วยนะครับเพราะว่า <laughs> อันนี้คุยเล่นนะครับดีใจครับเพราะว่าจะทำให้คนมาเที่ยวสระบุรีเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะทำให้สระบุรีเรา เศรษฐกิจดีขึ้นครับจากการท่องเที่ยว ทั้งเรื่องโรงแรมที่พักรีสอร์ทร้านอาหารรถรับจ้างโอท็อปนะครับ ก็หวังว่า จะทำให้สระบุรีเป็นที่สนใจก็นั่งรถไฟเวลา หกโมงสี่สิบ มาถึงสระบุรีเราก็แปดโมงกว่าๆครับ รถไฟเขาคิดราคาถูกมากครับนะครับไปไปเช้าเย็นกลับเนี่ย แค่สองร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับถูกมาก นั่งลมเย็นสบาย ดูทุ่งนาสวยเจอทุ่งทานตะวันยิ่งเยี่ยม นะฮะแล้วก็บรรยากาศเหนือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็สวยเหลือเกินนะครับมีฝูงนกต่างๆเยอะแยะเหยี่ยวเยิวนกที่หากินกับปลานะหากินกับน้ำเยอะเลยนะครับ ก็ จะเหลือแค่สี่ขบวน คือวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ด กับเสาร์ที่ยี่สิบสองอาทิตย์ที่ยี่สิบสองธันวาคม และเสาร์ที่สามสิบอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับ ก็ มีลู่ทางที่ดีในการที่จะ ให้คนมาเที่ยวสระบุรีทางรถไฟเพิ่มมากขึ้น ก็จะประสานกับการการรถไฟแห่งประเทศไทย อย่างใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนทุ่งทานตะวันเราตอนนี้บานครบทั้งหกอำเภอแล้วนะครับ หนองโดนดูทางน้ำ หรือดูทางบกก็ได้ พระพุทธบาท วังม่วง แก่งคอย มวกเหล็ก นะครับเฉลิมพระเกียรติ ดูทางรถยนต์ทางรถไฟนะครับอากาศก็ดีครับก็ฝากช่วยเชิญชวน ญาติญาติเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวสระบุรีกันให้มากนะครับ ครับ เวลาคง หมดแล้ว กราบขอบพระคุณ ทุกสถานีเคเบิล ทุกสถานีวิทยุชุมชน ที่ช่วยเหลือผม อย่างดีเยี่ยม ในการนำเอาเสียงของ ผู้ว่าสุทธิพงษ์จุนเจริญ ไปสู่ท่านผู้ฟังผู้ชม ชาวจังหวัดสระบุรีและจังหวัดใกล้เคียง กราบขอบพระคุณทุกสถานีอย่าง จริงใจครั้งหนึ่ง ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านเคารพนับถือ ได้โปรดโปรดดลบันดาลประทานพร ให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ อย่าได้จนอย่าได้เจ็บกันตลอดไปนะครับ วันนี้พบกันเพียงเท่านี้ อาทิตย์หน้าพบกันใหม่ ขอให้ได้รับความปรารถนาดีจากผม สุทธิพงษ์จุนเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีของทุกท่านนะครับสวัสดีครับ